ทุกคนล้วนอยากมีสุขภาพที่ดี ความเป็นจริงการมีสุขภาพที่ดี เป็นหนึ่งในของขวัญที่มีค่าที่สุดของชีวิต และสิ่งสำคัญที่สุดที่เราสามารถทำได้คือการดื่มน้ำที่บริสุทธิ์สะอาดปราศจากการปนเปื้อนใดๆและมีเพียง เอช ทู โอ เท่านั้น โลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้มีสิ่งปนเปื้อนมากมายในน้ำซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าไม่สามารถรับรู้รสชาติและไม่ได้กลิ่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนทำอันตรายต่อร่างกายของเรา วิธีหนึ่งที่เราสามารถทดสอบสิ่งปนเปื้อนในน้ำได้อย่างง่ายๆก็คือเครื่อง TDS โดยคำว่า TDS นั้นหมายถึงปริมาณสารแขวนลอยทั้งหมดที่อยู่ในน้ำเมื่อเครื่อง TDS อ่านค่าออกมาได้ศูนย์หมายถึงในน้ำไม่มีสารปนเปื้อนหรือสารแขวนลอยอยู่เลยครับ ดังนั้นเราสามารถนำเครื่อง TDS ไปวัดค่าน้ำประปา ซึ่งถ้าเราอ่านค่าน้ำที่วัดได้ เท่ากับ ห้า หมายถึงมีสารแขวนลอยหรือสารปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำ ห้าสิบ ส่วนใน หนึ่ง ล้านส่วน ถ้านำเครื่อง TDS ไปวัดน้ำที่ผ่านการกรองจากเครื่องกรองน้ำแล้วยังอ่านได้เท่ากับ ห้า ก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีความแตกต่างกันระหว่างน้ำประปาและน้ำจากเครื่องกรองน้ำเลยครับ ตอนนี้ลองมาทดสอบน้ำจากเครื่องกรองน้ำ Bio Pure ด้วยเครื่อง TDS ซึ่งค่าที่อ่านได้คือ ศูนย์ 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 นั่นแสดงให้เห็นว่าระบบการกรองน้ำของเครื่องกรองน้ำ Bio Pure สามารถขจัดสารแขวนลอยและสิ่งปนเปื้อนทั้งหมดที่อยู่ในน้ำประปาหรือแม้กระทั่งน้ำที่ผ่านการกรองแล้ว เพราะฉะนั้นการทดสอบด้วยเครื่อง TDS แสดงให้เห็นว่าแม้น้ำที่ผ่านการกรองจากเครื่องกรองน้ำแล้วจะดูใสสะอาดแต่ก็ยังมีสารปนเปื้อนจำนวนมากที่ซ่อนอยู่ภายในครับ การทดสอบอีกอย่างที่เราสามารถทำได้เรียกว่าการทดสอบอิเล็กโทรไลซิสซึ่งการทดสอบนี้สามารถมองเห็นสารแขวนลอยหรือสารปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำได้อย่างชัดเจนโดยเราสามารถทดสอบน้ำจากเครื่องกรองน้ำ Bio Pure น้ำจากเครื่องกรองน้ำอื่นๆเมื่อทิ้งเอาไว้สักครู่จะเห็นความแตกต่างของสีในน้ำสีต่างๆที่ปรากฏขึ้นเป็นผลมาจากในน้ำมีสารแขวนลอยหรือสารปนเปื้อนละลายอยู่ซึ่งสอดคล้องกับตัวเลขที่แสดงบนเครื่อง TDS ถ้าน้ำมีความบริสุทธิ์ก็จะไม่เกิดปฏิกิริยากับเครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์ครับ ยังมีความเข้าใจผิดว่าแร่ธาตุที่พบในน้ำเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษย์แต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำ Bio Pure ที่มีเพียง เอช ทู โอ เท่านั้นเช่นเดียวกับสิ่งที่ธรรมชาติให้เราแร่ธาตุที่พบในน้ำมาจากหินซึ่งเป็นสารอนินทรีย์และร่างกายมนุษย์ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แต่มนุษย์ต้องการแร่ธาตุเราจะสามารถได้รับแร่ธาตุจากไหนเราได้รับจากผลไม้ผักหรือแม้กระทั่งเนื้อสัตว์แร่ธาตุเหล่านี้เป็นสารอินทรีย์ดังที่กล่าวมาข้างต้นนี้ว่ามนุษย์ต้องการแร่ธาตุแต่ต้องการแร่ธาตุจากแหล่งที่เหมาะสมและเพียงพอต่อความต้องการต้องขอโทษหน่อยนะครับแต่ผมมีความเพลิดเพลินจากการได้รับแร่ธาตุจากอาหารที่สดใหม่ครับ